สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคน ตอนนี้ แดงมีความสุขแล้วแหละ หายหายเครียดแล้ว เพราะแดงเครียดตั้งแต่เมื่อวานตอนค่ำค่ะ เพราะแดงติดต่อ คือโทรศัพท์แดงพังแล้วอะไร อะไรแดงก็กู้ไม่ได้ กู้ได้เป็นบางส่วนนะคะ ที่แน่ๆทวิตเตอร์แดงกู้ไม่ได้ เพราะแดงจำรหัสไม่ได้ ไลน์แดงก็กู้ไม่ได้ แดงได้ตั้งไลน์ใหม่ค่ะ ยังจำไม่ได้ แต่ตอนนี้แดงสบายใจเพราะอะไรรู้ไหมคะ ทั้งวันทั้งคืน แดงหาทางที่จะติดต่อคุณพี่ทนายที่ยื่น notice อีชูให้แดงน่ะ แดงติดต่อเพื่อนไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนยื่น notice อีชูไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว แล้วเมื่อวันเสาร์เพื่อนก็ทักแดงมาว่า วันศุกร์ไปรษณีย์ไปที่บ้านแล้วอีชูไม่อยู่บ้าน ก็คงจะฟังเรื่องวันจันทร์เพราะว่าวันจันทร์แดงก็ยังไม่ได้ติดต่อพี่ทนาย เมื่อวานก็ไม่ได้ติดต่อโทรศัพท์พังเครียดมากเลย เมื่อกี้นี่คุณพี่ทนายโทรมาหาแดงแล้วค่ะ คือแดงความสมัครใจของแดงว่า ถ้ายื่นโนติสไปแล้ว อีชูจังไร ที่พ่อแม่มันเลี้ยงดูด้วยย่านั้น ไม่กระดุกกระดิกตัว ไม่สนใจ แดงก็ บอกคุณทนายไปแล้วว่า ฟ้องค่ะ ฟ้องค่ะ แดงจะฟ้องแล้วนะคะ คุณพี่ทนายก็จะเดินทางมาขอนแก่นด้วยค่ะ จะมาฟ้องเอาเกียรติศักดิ์ศรีลูกผู้หญิง ที่แดงให้เวลามันมาเนิ่นนานมากเพื่อจะให้มันไอตัวผู้อ่ะ กับอีตัวเมียนี้ รู้จักผิดชอบชั่วดีแล้วมาตกลงกับเราสันติซะเราไม่เอามันอยู่แล้วไอตัวผู้อ่ะแต่ตอนนี้จะฟ้องชู้อะคะ เพราะว่า ไอตัวผู้มันทำร้ายเพศแม่ อีผู้หญิงนี้มันก็ทำร้าย ลูกผู้หญิงเช่นกันละเมิดลูกผู้หญิงเช่นกันค่ะ ไม่ใช่เฉพาะสองตัวนี้นะไอ้พี่พี่สาว ไอ้ตัวผู้ด้วยนะคะ ทำร้ายลูกผู้หญิงเช่นกันจนบ้านแตกสลายขาด อยากได้ครอบครองมรดกน้องชายบีบคั้นเราเพื่อโชว์ความเหนือ บีบเราน้องหมาออกจากบ้านน้องแมวออกจากบ้าน สุดท้ายเอาอีชูเข้ามาอยู่ในบ้านหลังที่เราสร้างเองหม้อน้ำหม้อไฟชื่อของเราเสาขยายเขตเป็นชื่อของเรา บ้านเราสร้างเราใส่อยู่มานานน่ะ ลูกผู้หญิงเลวแบบนี้ไม่น่าจะอยู่ในสังคมได้เนาะ แต่ตอนนี้อันดับแรกยังจะฟ้องอีชูแล้วค่ะ ขอกำลังใจเพื่อนๆโซเชียลนะ พอยื่นโนติสไปแล้วอีชูไม่กระดิกค่ะ เพราะว่า มันกินหญ้าเยอะมากไป ตอนนี้จะฟ้องแล้วค่ะ ออนิพาจะหาเงินฟ้อง แต่มันนั่นแหละยังต้องเป็นคนจ่ายค่าทนายค่ะ เบ็ดเสร็จตอนท้าย